ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเด็ดดอยรักกันตกปลาอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม GTA นะครับ วันนี้ผมก็จะไปขึ้นเขามรณะในเกม GTA นะครับ เขาเรียกไงผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมเรียกว่าเขามรณะครับ อันนี้ผมก็มาถึงจุดเริ่มต้นของเขามรณะแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะขึ้นกับรถหกล้อนะครับหกล้อหรือ สี่ล้อ หนึ่งสอง สาม สี่ สองสี่ ทำไมข้างในมันมีล้อเดียวอะ หรือว่ามันหลุด เฮ้ย ลบห้าล้อขึ้นกับลบห้าล้อนะครับ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ข้างในมีสอง ข้างในมีหนึ่ง ไม่เป็นไรขึ้นได้หมด ก็ผมมันเก่งอะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางคลิปต่อๆไปนะครับไปดูกันเลยครับ ว่าจะขึ้นไหวหรือไม่ไหวอ่ะลบห้าล้ออ่ะ แล้วก็ล้อก็ไม่ครบด้วย ลบพิการครับลบพิการ อันนี้เรื่องขึ้นเขาแล้วนะครับจุดเริ่มต้นไอ้ยะเกือบตก นี่ครับรถเริ่มอึดแล้วนะครับ เขามรณะครับเพราะว่าคนอันหนึ่งนี่โอ้โหหักศอกหักศอก นี่ครับคนแรกครับคนแรกคนที่ยาก ถ้าขึ้นเลยไม่ได้นะครับขนาด ขึ้นแบบนี้ยัน รถยันชงครับไปดูครับว่าสภาพรถขึ้นถึงนี่เสียหายหรือไม่เสียหาย ไหวไหมไหวไหม เกือบไม่ไหวครับเกือบไม่ไหวครับแต่ยังไหวยังไหวครับ อือฮึ อือ นี่ครับค้นทีเนี่ยนี่ยากมากครับ นี่ครับ ไหวไหม ทำไมมันยากขนาดนี้ ไปได้แล้วครับ อือฮึ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปตกปลานะครับ ถ้ามีโอกาสอีกผมก็จะไปตกนะครับ ไปทางคลิปเหมือนเดิมอะสนุกสนานกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีโอกาสอีก มีถ้าคลิปตกปลาได้ไปทำแน่นอนครับ แต่ช่วงนี้ ยังครับ ช่วงนี้ ไม่ได้ไปครับ อีกเดือนสองเดือนสามเดือนนี่น่าจะได้ไปนะครับ เอฟ ซี ที่ใครรอคอยก็ ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับ กับเพื่อนๆตกไปตกปลาครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมทำแน่นอนครับคลิปตกปลา แต่ช่วงนี้เล่น GTA ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายัง ไม่มีเวลาครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะถึงเขาแล้วนะครับ เออเออเออ ทิ้งไว้นี่แหละครับ ไม่จอดรถสไตล์ สไตล์ผมนะครับ เขาต้องจอดแบบนี้นะครับ ไปชมวิวกันเลยครับ เอ้ย ลูกพี่ ข้าโดด ข้าแข็งแรงข้าไม่เป็นไร อยู่แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ลูกพี่ลูกพี่ ข้าจะตกใบข้างล่างนะครับ รอดู เก็บสดเลย รอเลยนะ ข้าจะไปดกข้างล่างลูกพี่ ได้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  รอดูนะว่าซุปเปอร์ฮีโร่เขาดกกันยังไง เอื้อ เห็นเปล่าเห็นเปล่าไม่ตายไม่ตาย โดดอีกทีนะดู เน่เน่เน่สไตล์เออเฮอเออเฮอ อะอะ ฮึด ยังไม่ตายเห็นเปล่า พวกกระจอกไม่กลับตัวโอ้ โชยที่นักโชยเท โลเพโลเพดูดูดู ตายคาที่ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ